สบายดีท่านผู้ชมเล็กอสบายดีไอ้หนงสางของเฮาทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาจะมาแนะนําอ่าทุกคนมาแก้ปัญหาตัวนี้เนาะก็คือ oppo มันเข้าหน้า recovery โหมดเองเนาะโดยที่ว่าเฮาบ่ได้ไปกดปุ่มหยังเลยแต่ว่ามันเข้าหน้า recovery โหมดเองเนาะเดี๋ยวค่อยจะมาสอนแก้ปัญหาตัวนี้เนาะซึ่งปัญหาหลักๆเนาะที่ว่ามันมักเข้าหน้า recovery โหมดก็คือสำหรับ o p p เนาะสำหรับ o ป p o ทุกรุ่นเลยหรือว่าเรียวมีเนาะมันจะเป็นน้ำปุ่มพรอนเสียงตัวนี้มันติดเนาะหรือว่ามันอ่ามันติดหรือว่ามันกดเองเนาะเดี๋ยวคอยจะรีบูทใหเ้เดี๋ยวคอยจะปิดเครื่องให้ท่านผู้ชมเบ่งหนะะาะเลยก็หลังจากนั้นให้เอามาแกะเครื่องเนาะเพื่อที่จะไปเปลี่ยนปุ่มอ่าพรอนเสียงเนอะตัวนี้อ่าเดี๋ยวคอยหาตัวสวยมาแกะเครื่องก่อนเนาะรอทาร์แป๊บนึง Uh, ให้ค่อยๆแกะเนาะตัวนี้แนะนําให้ถ้าทนผสม่า uh, เป็นสร้างเนาะแนะนาให้เอาทัดซิมออกก่อนเนาะแต่ว่าตัวนี้คอยบได้เอาทัดซิมออกเนาะคอยได้ uh, แกะออกแล้วก็คอยจีดึงออกแบบนี้เลยเนาะมันการได้คือกันเนาะแต่ว่าที่ที่สาคัญเนาะถ้าผู้ไดโบโเป็นสร้างกะเอาทัดซิมออกก่อนเนาะ uh, ทีนี้ให้เขานําเอามีดคัตเตอร์เนาะมาขด มาขูดปุ่มตวเกาออกเนาะก็คือขูดอ,ออกเลยก็นอนนม o ยดีๆเนาะ,ะให้ทำชมขูดออกเนาะหลังจากเขาขูดออกให้เขาเอาอลวดมาอจอดขึ้นอีกครั้งเนาะเพราะว่ากาวตัวที่ว่ามากับกวดตัวที่มากับมันมันจะ,ะบกลายไวเนาะ หลังจากเขาจอดแล้วให้เขานำเอาปุ่มมาจอดได้เลยเนาะตัวนี้เอาปุ่มมาจอดได้จอดให้มันติดดีแล้วก็ลองเปิดเครื่องเบื้องหนว่ามันจะยังเข้านาลิโคลีอีกบ่เนะาะเดี๋ยวค่อยจะทําการจอดกันเนะาะเราทาแบบหนึง่งจอดเบื้องนี้แล้วแลวก็ให้เขาปีนมาทางเบื้องลุมนี่เนาะแล้กก็จอดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อที่จะ ให้มันติดไปสนกับขาเกลวแลวก็อีกครั้งหนึ่งมันไปสนขาตววัวลำหลบเนาะ,ะหลังจากเขาจดแล้วเนาะให้เขามาเปิดเครื่องเนาะตัวนี้ลูกค้าได้ทาการหาดีเซิตเครื่องมันเลยเนาะเพราะว่ามันเข้านาะฬิการีโมดเลยลูกค้าบุ้เนาะว่ามันเป็นนาปุ่มตัวนี้แล้วเขาได้กดหาดีเซตเครื่องมันอ่าซึ่งว่าคอยได้ทําการตัดวิดีโอออกเนาะเพราะว่ามันจะยาวเนาะ ถ้าวา่าเขาตัดวิดีโอออกเนาะสำหรับวิธีการไปแก้ออปโปที่ว่ามันมักเข้านาฬิคอลิโลมทเนาะก็คือจะหมดเพียงตัวนี้เนาะขอขอบใจ